สวัสดีครับ ช่องน็อตน้อยเกษตรกร ยุคใหม่ครับ ก็เป็นเกษตรกร รุ่นใหม่นะครับ ก็หันมาเฮ็ดเกษตรนะครับแต่ก่อนก็เฮ็ดงานในกรุงเทพนะครับ ทำงานรายวันนะครับแต่ว่าก็ผันตัวมาเฮ็ดเกษตรนะครับ ก็เป็น กับปีนี้ก็จะจะเป็นปีแรกนะครับที่ ที่ลงมือเป็นจริงเป็นจังนะครับในการเฮ็ดเกษตรนะครับ ก็ทุกปีก็ ผมมาอยู่นี่ก็หลายปีแล้วครับอยู่สวนนี่แต่ว่าก็ ก็คือว่า เฮ็ดเกษตรเกษตรเชิงเชิงเดียวนะครับเช่นก็คือกรีดยาง กรีดยางแล้วก็เฮ็ดนา ประมาณนี้ครับก็ กรีดยาง มันก็เหนื่อยนะครับกับ พักผ่อน กับพื้นที่ในการที่เราจะเฮ็ดสวนก็บ่มีนะครับ ก็ ที่นา คันจะเฮ็ดปลูกผักปลูกนั่นปลูกนี่ก็ บ่มีน้ำนะครับ บ่มีน้ำขาดปัจจัยหลักไป ก็ ลองผิดลองถูกก็ปลูกพริกปลูกนั่นปลูกนี่ปลูกอื้อนะครับแต่ว่าพวกพืช ชนิดพวกนี้มันต้องใช้น้ำหลายนะครับผมก็ได้ ต้องผันตัวนะครับ แล้วก็เป็นช่วงที่ยางราคา ตกนะครับตกแรงๆเนี่ยผมก็เลย เฮ็ดจั่งใดน้อที่สิเอา เอารอดนะครับ ในความคิดตอนนี้ตอนนั้นก็อยากไปเฮ็ดงานกรุงเทพนะครับ อยากไปหาเงินนะครับเพราะว่าเงินนี่มันฝืดนะครับหาอยู่บ้านทีนี้ก็ คิดไปคิดมาก็เลยบอกว่า คุยกับแม่ว่า อยากตัดต้นยางนะครับแต่แม่ก็บอกว่า บ่ซั้นอยากให้ตัดนะครับผมก็เลย ต้องมีข้อแม้นะครับว่า ถ้าบ่ตัดผมก็ สิบ่กรีดนะครับ ก็ได้เออโอเคตัดส่วนหนึ่งออกเพราะว่าผมก็อยากเฮ็ดเกษตรนะครับแล้วก็ ก็มีการขุดบ่อปลานะครับขุด เฮ็ดเป็นโคกนะครับเพราะว่าเป็นที่นาตอนนั้นมันก็ ปลูกข้าวมีก็มีแต่หญ้านะครับก็บ่ได้ผลผลิตเท่าที่ควรนะครับเพราะว่าผมก็บ่แม่นสายเกษตรที่ แบบ สายเกษตรคักคักนะครับเพราะว่าผมเป็นแบบ เป็น แบบจั่งใดล่ะเขาเอิ้นอิหยังมนุษย์เมืองนี่นะครับแต่ก่อนก็กินเล่นเที่ยวนะครับก็บ่ค่อยสนใจเกี่ยวกับพวกเกษตรพวกนี้นะครับบ่รู้จักเลยครับ แล้วกลับมาอยู่ก็เฮ็ดยางก็คือเฮ็ดยางนะครับก็เลยบ่รู้จักว่าการพืชปลูกพืชชนิดนี้ต้องใช้น้ำจั่งซี้จั่งซี้ เราเห็นแต่ใน YouTube เราก็เฮ็ดเลยแต่ว่าเราลืมว่า ปัจจัยหลักก็คือน้ำจั่งซี้นะผมก็ได้ คุยกับแม่ว่าเออผมอยากได้สระแต่ก็คุยกันมาประมาณห้าปีนะครับกว่าจะได้ขุด แม่ก็จั่งได้โอเค <laughs> นะครับเพราะมันเป็น เป็นมูลมังของแม่นะครับเราก็สิเฮ็ดหยังเราก็ต้องปรึกษาแม่นะครับว่าอยากเฮ็ดตัวนี้ตัวนี้ แล้วก็ต้อง <laughs> อ่อนๆกันแหน่จักหน่อยนะครับแม่ก็ได้ขุดให้นะครับขุดให้สองบ่อนะครับสองบ่อไปตอนแรก ตอนแรกว่าปรับที่ก่อนนะครับปรับที่เรียบร้อยแล้วก็ แล้วก็ ครับที่ ขุดร่องนะครับแล้วก็ที่นี่ ที่นี่ ปลูกพืชแล้วมันก็บ่โอเคนะครับ ผมก็ได้บอกว่าเออขุดสาซะแม่ผมต้องการน้ำนะครับ จั่งสิพาเฮ็ดสวนได้ ก็โอเคนะครับขุด ตกลงกันให้เขามาขุดนะครับก็ได้ประมาณ สองหมื่น สองหมื่นห้า กว่าๆนะครับเขาลดให้ได้อยู่ สองหมื่น สองหมื่นห้า พอดี อ่าเขาได้สองสาเรียบร้อยนะครับบัดนี้โครงการเข้ามานะครับโครงการตัวนี้ผมก็ขอมาแต่ผมมาอยู่บ้านใหม่ๆนะครับโครงการ สองพันห้านะครับขุดขุดสานี่ แต่ว่าเขาก็บ่บ่ได้มาถึงผมจักทีนะครับแต่ว่าเขาก็ไปถามที่ใดเขาก็บอกว่า บ่แล้วเต็มแล้วเต็มแล้วจังซี่นะครับผมก็ได้ โอเคบ่เป็นหยังเฮา หาเงินขุดเองก็ได้ประมาณนี้ ก็พอดีน้าอยู่สวนข้างๆนะครับ เพิ่นได้มานะครับได้ได้สามาแล้วก็พวกขุดสาก็ได้มาบอกว่าเออมันเหลืออยู่อันนึง ไผสิเอาจังซี่นะผมก็ได้ เออจะเอาว่าซั่นนะผมดีใจแรงนะสิได้สา สาฟรีนะสาบ่แม่นฟรีนะครับสาสองร้อยห้าสิบนะครับ สองพัน สองพันห้า นะครับ จากโครงการก็ได้ จัดการมาขุดนะครับ ขุดก็ เป็นไปตามที่เคยถ่ายเบิ่งนะครับก็ สวยงามนะครับ ก็สิเริ่มการเฮ็ดสวนนะครับ เพราะปีนี้ก็เป็นตัดต้นยางออกก็เริ่มประมาณ มีนานะครับมีนาเดือนมีนาเริ่มมานี่ ก็บ่ทันได้พอปีนะครับ ก็ค่อยลองผิดลองถูกนะครับปลูกอื้อไปก็ลุบแหน่ก็ <laughs> บ่ฮู้เพราะว่าเขาต้องฉีดยาจั่งซั้นจั่งซี้นะครับเพราะว่า อันนี้ก็บ่รู้จักตัวยานะครับ เราก็ฉีดยาแต่ฆ่าแมลงเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะ มันต้องมีโรคนั่นโรคนี้เราก็ บ่ทันได้ปรับตัวบ่ทันได้นะครับแต่ก็ พยายามนะครับ เพราะว่าได้มาถึงจุดนี้เราก็ต้องพัฒนาตัวเองอยู่ไปเรื่อยนะครับ ข้างหลังนี่ก็จะเป็นเหล่าไก่นะครับเหล่าไก่เหล่าไก่ชนนะครับ แล้วก็เออมื้อนี้ก็ผมก็สิพาไปไปเบิ่งโซนข้างบนนะครับที่เคยตัดหญ้าไปแล้วก็เคยปลูกบักอื้อไปนะครับ แล้วก็สิมาลงหยังเดี๋ยวนี้ลงหยังแหน่ ผมก็พาไปชมนะครับ ครับ นี่นะครับ โซนนี้ก็เป็นโซน ที่เป็นโคกนะครับเป็นโคกหนอง แล้วก็เออทางข้างล่างก็จะเป็นนาครับที่นาเห็นหน้าปังไว้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจึงจะไปถ่ายเบิ่งนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเขารวมโครงการโคกหนองนาโมเดลครับสามไร่ ก็รอรออบรมรอขุดนะครับ อ่า ก็จะเป็น เพิ่งเริ่มต้นนะครับนี่ก็เป็นโรงเพาะนะครับแต่ว่าโรงเพาะเก่าก็เอาเพิ่นเพิ่นเอาบักน้ำมาใส่นะครับ อันนี้ก็ผักติ๋วครับปลูก อันนี้ข่านะครับ ดงข่าตัวนี้ ข่าตัดหญ้า <laughs> หญ้าก็ขึ้นอีกนะครับ อยู่นี่บ่ได้ฉีดนะครับบ่ได้ฉีดบ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วก็ ตัวนี้ก็บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยนะครับก็บ่ทันได้งามปานใดนะครับเพราะว่าเงินขาดช่วงนะครับ อันนี้ก็ล้อมไว้ ล้อมไว้ก็จิเอาแพะนะครับแพะ แพะมาเลี้ยงตรงนี้ ก็มีตัวเดียวนะครับแพะ เด็ด เด็ดเด้ นี่นะครับ ตัวนี้ก็บ่ทันได้ตัดนะครับ ข่าตัวนี้ข่าแดงถ้ามีทั้งข่าแดงข่าเหลืองนะครับ อ่าข้างบนมากครับ นี่ครับบักฮุ่งครับ บักฮุ่งตำนะครับบักฮุ่งเนื้อยาว แต่แม่เราก็กล้านะครับแม่เราเป็นผู้กล้าเราใส่ต้นสองต้นแค่นั้นครับ เพราะธรรมดาเขาต้องใส่ประมาณจัก สี่ต้นนะครับเอาไว้คันคันคันขยขยกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น บักทั่วบักบักทั่วฟุ่มพุ่มนะครับทั่วพุ่ม หลุมไหนที่บักทั่วบ่เกิดนะครับเนี่ยก็จะเอาอันนี้มาใส่นะครับ <laughs> เอาข้าวโพดมาใส่นะครับ นี่ครับบักฮุ่งครับ บักฮุ่งก็เริ่มติดหมากนะครับ เมื่อวานก็เพิ่งไปซื้อปุ๋ยมานะครับ ก็จิละลาเนี่ยนะครับปุ๋ย แล้วก็มือใหม่นะครับ ลองผิดลองถูกไปนี่นะครับ เขาก็จะปลูกบักฮุ่งก่อนนะครับ เบี้ยทุเรียนก็ซื้อมาเรียบร้อยนะครับนี่ก็ ตัวนี้ก็มะเขือเทศนะครับ ปลูกอะไรนะครับปลูกเอาไปส่งตลาดนะครับ มะเขือเทศนะครับปลูกเป็นแถว รุ่นนี้จีไหว้แล้วครับรุ่นนี้ อีกบ่นานก็ไหว้นะครับ เอากะ โอเคแม่เราก็เตรียมนี่ครับแถวนี้ ก็ปลูกซ่อนไว้นะครับไม่ให้มันขาดนะครับ ตัวนั้นก็ปลูกทั่วพุ่มนะครับ ขึ้นไปนะครับ สลับกันนะครับ อันนี้ก็ปลูกฮุ่งก็ปลูกสามไปเรื่อยครับ อันนี้ก็ ผักอีตูนะครับ ผักอีตูกับมะเขือเทศข้างบนนะครับ บักฮุ่งบักพริกนะครับพริกน้ำขางมัน เอื่อยเพิ่นก็เอาหญ้านะครับเอื่อยผม อันนี้ก็ มะเขือนะครับ ผักอีตูนะครับ เต็ม ครับ นี่ครับตรงกลางนี่ก็จะเป็นมะอื้อนะครับตัวนี้พริก กลางนี่ก็พริกเพราะฉะนั้นไปตัดหญ้าอยู่ครับ พริกกระปลูกผักนะครับ อ่า บักฮุ่งนะครับบักฮุ่งก็ล่มช่วง สั่งบักฮุ่งยาวมา <laughs> แล้วก็เป็นหน่วยปุ่มๆปิ่มๆครับแต่ก็บ่เป็นหยังครับแล้วขายน้ำบานนะครับ นี่ก็บักอื้อนะครับบักอื้อ เออ ปลูกคนละรุ่นนะครับบักหุ่ง ปลูกคนละรุ่น นี่ครับ ชีบ แม่เราก็จะเอา เศษหญ้าเศษหยังนะครับใส่ อ่า ครับเอื่อยแล้วเอาเฟืองมาปกนะครับ เอาเฟืองมาใส่แล้วก็ฉีดยานะครับ อือนะครับ อาจจะบ่ค่อยงามนะครับ มีแต่ปัญหานะครับปลูกบ่ทันนะครับ นี่ครับอือครับ เป็นแค่รวมต้นนะครับ นี่ครับ อันนี้ผัก กินกับลูกชิ้นนะครับ อันนี้โรงเรือนนะครับโรงเรือนที่เฮ็ดไว้นะครับ ถือพายุนะครับพายุมา อันนี้ก็ เบี้ยทุเรียนนะครับ นั่นนี่ก็เพาะต้นไม้นะครับ ต้นมะพริกนะครับ เบี้ยทุเรียนนะครับ เอาปลูกนะครับ เบี้ยหน่อไม้ฝรั่งนะครับ เป็นชายครับ นะครับถือพายุมาครับ พังนิดหน่อย ขึ้นช่าย ยอดเป็น ว่าจะเอาไปปลูกจักหน่อยนะครับแต่ว่าก็ มันจะมีหน่อยยอดจังซี่ครับที่เขาปลูก